thank you ดื่มชูกํานํากินอ่อนเมีแฮกินน้ําเตตายไว้มีตั้งวนน้ําหนกินน้ําต้องเปลี่ยนตั้งเปลี่ยนาแลกินวนน้ําหน้ายวง Thank mm -hmm. you. เชื่อที่มีความสําคัญหรือว่าความเชื่อที่เป็นคานิยามในทางพระพุทธศาสนานั้นต้องเป็นความเชื่อที่ประกอบด้วยปัญญาความเชื่อนั้นจึงจะนำเราไปสู่การประพฤติธปฏิบัติหรือนำไปสู่ แนวทางที่ดีละเพราะฉะนั้นปัญญาจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญวันนี้จะถวายความรู้กับท่านทั้งหลายในเรื่องของปัญญาปัญญานั้นในหลักของพระาศาสนาถือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องของ ตรายศิขาวคำว่าตรายศิขานั้นก็คือหลักคำสอนที่เป็นสำคัญพระพุทธองค์นั้นทรงประกาศหลักคำสอนที่ เราว่าโดยทั่วไปก็คือ84,000พระธรรมคันหลักคำสอนทั้งหมดนั้นเมื่อย่อนย่อลงมาให้สั้นลงก็คืออริยมรรคมีองค์8จากอาริยมรรคมีองค์8นั้นก็อาจจะย่นย่อลงมาเหลือ3ก็คือไตรสิกขา ไรศิกานี้ที่เราได้ยินได้ฟังโดยทั่วไปก็หมายถึงศึกขาสก็คือศีลสมาธิและก็ปัญญาหรือเรียกตามศัพท์ในที่ปรากฏในพระบาลีพระไตรปิฎกว่าศีละศิกขาก็คือศีล ปีตศิษาก็คือสมาธิปัญญาศิษาก็คือปัญญาทำไมหลักคำสอนพระพุทธองค์นั้นจำแนกเป็นศีลสมาธิปัญญาเพราะกิเลสข,ของคนเราเนี่ยมีอยู่สามระดับสามระดับก็คืออย่างหยาบ อย่างละเอียดอย่างหยาบอย่างกลางแล้วก็อย่างละเอียดเดี๋ยวนี้นางหน้าอย่างเดียวมันไม่พอหรอกทุกคนเราต้องเช็ดทำความสะอาดบอดเนียร์เอสเนคแคร์ไมเซลายอดขายอันดับหนึ่งของเนียรลบเมคอัพสะอาดใสเกลี่ยเมคอัพอยู่ b r i g ในเช็ดเดียวมีไมโครไมเซลาดูดกับเมคอัพและสิ่งสกปรกได้เหมือนแม่เหล็กใช้หน้าได้สะอาดล้ำลึกสุดๆคนแพ้ง่ายก็ใช้ได้ด้วยนะคะ Nescafé Gold Crema แบบพร้อมดื่ม จากเมล็ดกาแฟาคุณภาพดื่มดำรสชาตินุ่มละมุน Enjoy ได้ทุกที่ทุกวิลล n e s c a f e Go Crema บ a พ p r o m ด t u m อย่างยากนั้นเครื่องมือที่จะเอาชนะได้ก็คือสีเน่เป็นกินเลสที่ฟุ้งออกมาทางกายทางวาจาของเรา ต้องใช้ศีลเป็นเครื่องตับปราบถ้าใครมีศีลนั้นสามารถควบคุมกายวาจาให้เรียบร้อยให้สงบได้เท่ากับว่าสามารถที่จะรับรับจับยังกิเลสอย่างหยาบได้กิเลสอย่างกลางก็คือ ความคิดของคนเราความคิดของคนเราที่อาจจะถูกกามฉาฉันทะความพอใจในกาบบ้างซึ่งเราเรียกว่าเป็นประเภทนิวรพยาบาทคิดปองร้ายคนอื่นบ้างถีนมิทธะอดหูท้อแท้ง่วงเหงาเฮานอนหรืออุทจกักขูดจากความฟุ้งซ่านลำทานใจ หรือวิจิกิจฉชาความลังเลสงสัยพวกนี้ทำให้จิตของเหล่านั้นขาดความเป็นอิสระบางทีเกิดการมาฉันทะก็อยากจะได้ในสิ่งที่ตัวเองชอบใจถูกหรือถูกพยาบาทก็คิดจะปองร้ายคนอื่นหรือถีนมิทะ ก็อาจจะเกิดความหดหู่เกิดความท้อแท้หรือพวกโรคซึมเศร้าต่างๆหรือความกุศจากกุจากฝุก้งสร้างลำคาญใจหาความสงบไม่ได้หรือวิจิกิจฉาความลเงเลสงสัยตัดสินใจอะไรไม่ได้พวกนี้เป็นกิเลสนั้นโดยเฉพาะกิเลสที่กลุ่มรวมจิตใจของเรา สิ่งที่จะเป,เป็นเครื่องมือปราบได้ก็คือสมาธิการทำใจของเราให้นิ่งใจของเราให้สงบสามารถที่จะปราบพวกกิเลสอย่างกลางได้และกิเลสอย่างละเอียดนั้นจะกำจัดได้ด้วยปัญญาเพราะฉะนั้นปัญญาจึงเป็นอาวุธชั้นสูงเป็น สิ่งสำคัญที่ทำให้คนเหล่านั้นหลุดพ้นจากอาสวัคิเลสได้ก็เพราะปัญญาพอมีปัญญาจะทำลายอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นได้ปัญญาคืออะไรปัญญาก็คือความรอบรู้รอบรู้สิ่งต่างๆตามความเป็นจริง อย่างเช่นการมองสิ่งต่างๆด้วยหลักของไตรลักษณ์อันจจังทุกขังอนัตตาเห็นสิ่งต่างๆตางความเป็นจริงเห็นความจริงโดยปรมัติเพราะฉะนั้นปัญญาในทางพระศาสนานั้นจึงสำคัญพระพุทธองค์ทรงยกย่องไว้ เปนปัญญาโลกสมิปัชโชโตปัญญาเป็นแสงสว่างในโลกไม่มีแสงสว่างอะไรที่จะเทียมเท่าปัญญาแสงสว่างอย่างอื่นนั้นมีเฉพาะเวลามีเฉพาะที่มีเฉพาะแห่ง ้าแดดและจุดดำไม่เกิดซ้ำคำตอบเดียวที่จบทุกรายดำซ้ำซากได้ในขวดเดียวพระอาทิตย์ส่องแสงในเวลากลางวันพระจันทร์ส่องแสงในเวลากลางคืนนั่นคือช่วงเวลาที่พระอาทิตย์กับพระจันทร์นั้นให้แสงสว่างหรือแสงไฟแสงไฟฉายแสงตะเกียงแสง ไฟฟ้าอะไรต่างๆก็มีเฉพาะในจุดที่เราเปิดเท่านั้นหรือหากเครื่องมือเหล่านั้นเราไม่เปิดหรือเครื่องมือเหล่านั้นชำรุดก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้เฉพาะที่เฉพาะแห่งเฉพาะเวลาแต่ปัญญานั้นเป็นแสงสว่างที่สามารถจับ เข้าได้ทุกที่ทุกแห่งอยู่ไหนก็เข้าได้สถานที่มืดมืดปัญญาก็เข้าได้ในน้ำในบนอากาศปัญญาใช้ได้หมดพระพุทธองค์ตรัสนอกเหนือจากนี้อย่างพุทธภาษิบทอื่เนเช่นนัตถิปัญญาสมาอาภา ไม่มีแสงสว่างใดที่จะเสมอเหมือนกับปัญญาเนะเพราะฉะนั้นปัญญาจึงจึงสำคัญมากปัญญาหมายถึงความรอบรู้โดยความหมายเนี่ยก็หมายถึงอาจจะจำแนกเป็นสองประการ ประการที่หนึ่งก็คือโกศลความฉลาดประการที่สองก็คือปฏิภาณความเฉลียวก็คือไหวพิบต่างๆที่บอกว่าเป็นความฉลาดนั้นโกศลความฉลาดจำแนกได้เป็นสามประการประการที่หนึ่งก็คืออายโกศล ฉลาดในความเจริญหรือรอบรู้ทางเจริญและเหตุของความเจริญคนที่รู้อันไหนเป็นความเจริญอันไหนเป็นเหตุของความเจริญเรียกว่ามีอายโกโสนก็คือมีปัญญาประการที่สองก็คือ อภัยยาโกสนความฉลาดในความเสือ่อมหรือรอบรู้ความเสื่อมและเหตุของความเสือ่อมคนที่มีอปายโกสนก็จะรู้ว่าอันไหนเป็นความเสื่อมเป็นความ,มบัิดหรืออันไหนพอเราไปเกี่ยวข้องเขาแล้วมันจะนําสู่ความเสื่อมความ,มบัิดรู้ทั้งตัวความเสือ่อมรู้ทั้งตัว ต้นเหตุที่จะทําให้เกิดความสุงจะได้หลีกเลี่ยงจะได้งดเว้นประการที่สามก็คืออุบายยาโกสศนความฉลาดในอุบายก็คือรอบรู้อุบายหรือวิธีการที่จะก้าวไปสู่ความจเจริญรุ่งเรืองและ รู้อุบายวิธีที่จะหลีกเลี่ยงจากความเสื่อมต่างๆเพราะฉะนั้นคนที่มีความฉลาดุ๊บเี่นมีโกศลมีความฉลาดก็คือมีปัญญาจะนำพาชีวิตนั้นไปหาแต่ความดีความเจริญความรุ่งเรืองและก็มีวิธีการที่จะดาเนินการไปหาสิ่ง,งนั้น ในขนาเดียวกันก็งดเว้นสิ่งต่างๆที่จะนำไปสู่ความเสื่อมความวิบัติต่างๆอันนี้คือโกศเป็นความหมายของปัญญาอีกอย่างหนึ่งความหมายอย่างหนึ่งก็คือปฏิภานไหวพริบหรืออาจจะพูดคือความฉลิดไหวพริบรู้เท่าทันเหตุการณ์ รู้เท่าทันสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าสามารถที่จะแก้ปัญหาบางครั้งสามารถที่จะนำพาชีวิตของตัวเองนั้นให้รอดพ้นจากอุป,ปัญหาอุปสรรคหรือบางครั้งอันตรายแห่งชีวิตได้ ลูกสาวเศรษฐีคนหนึ่งชื่อวนางคุณทนเกษีนางคุณทนเกษีนั้นเป็นที่ลูกรักของเศรษฐีให้อยู่บนประสาทแล้วก็ไม่เจอเจอใครปรากฏว่าอยู่ข้างบนนั้นมองเห็นคนกำลังพานนักโทษเนี่ย เพื่อจะไปประหารชีวิตเพรเห็นนักโทษก็เกิดความรักขึ้นมาพอเกิดความรักก็เกดือดร้อนไปถึงพ่อแม่ต้องพยายามทุกวิถีทางที่จะพานักโทษเนี่ยออกมาจากก็การเป็นมีการ ให้เงินให้ทองแล้วก็เปลี่ยนตัวนักโทษมาอยู่กับลูกสาวสัญชาติยานของนักโทษองความความเป็นนักความเป็นโจรเป็นขมโมยของมันเนี่ยมันอยู่สบายสบายแทนที่จะพอใจ มันเกิดความมืดอัดเกิดความไม่พอใจคิดหาวิธีการที่จะพาภรรยาซึ่งเป็นลูกของเศรษฐีเนี่ยเอาเครื่องประดับเอาทรัพย์สินเงินทองไปก็บอกภรรยาว่าที่พี่รอดตายมาได้เนี่ยเพราะได้บนบาลสารกล่าวรุกขเทวดาบนภูเขาวไว้ จําเป็นที่จะต้องถากไม่แก้บนเนี่ยอาจจะมีอันเป็นไปภรรยาก็บอกได้สิจะให้จัดอะไรไปแก้บนแหละสามีโจรก็บอกว่าเอาแต่งตัวประดับเครื่องประดับอะไรที่มีมุนที่มีราคาเนี่ยให้เต็มที่เลย แล้วก็ออกไปกับบริษัทบริวารจนถึงเชิงเขาก็ให้บริษัทบริวารรอข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปบนยอดเขาบนยอดเขาก็เป็นเหวพอไปถึงบนยอดเขาโจรก็เฉลยแล้วว่าที่พามาเนี่ยไม่ได้แจ๊ตั้งใจมาแก้บนแก้เบิร์นอะไรหรอก แต่ประสงค์ที่จะมาปล้นเอาเครื่องประดับเอาสิ่งมีค่าที่ติดตัวมาลูกสาวเศรษฐีก็บอกว่าสมบัติทั้งหมดก็เป็นของพี่อยู่แล้วทำไมจะต้องมาปล้นโจรก็ไม่ยอมโจรไม่ยอมขอร้องขอชีวิตยังไงก็ไม่ให้ ลูกสาวเศรษฐีนึกขึ้นมาใช้ความคิดปัญญาสิ่งที่จะช่วยชีวิตเราได้ก็คือปัญญาปัญญาไม่ได้มีไว้สำหรับต้มแกงกินนะปัญญาไม่ใช่หมูเห็ดเป็นไก่ที่จะมาต้มแกงกินได้ปัญญาใช้สำหรับการพินิจพิจารณาแก้ปัญหาสิ่งตา่าง คิดหาวิธีการเนะเกิดปฏิภาณคิดหาวิธีการที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอาชีวิตตัวเองให้รอนดนางคุณทนเกสีก็บอกว่าเมื่อที่ประสงค์อย่างนั้นนะเนี่ยตั้งใจโจสามีโจนก็ตั้งใจจะปลักนางกุณทนเกษีนนตกเหวนางคุณทนเกสีก็ ใช้ปัญญาใช้วิธีการหาวิธีการบอกว่าเมื่อที่ประสงค์อย่างนั้นก็ยอมแต่ว่าขอแสดงความรักเป็นครั้งสุดท้ายก่อนนะปขอทำทบาตรศิลแล้วก็กอดที่เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะตายนะก็เดินทำะาัรศิลก็คือเดินเวียน รอบตัวของโจรโจรชล่าใจรอบตัวของโจรแล้วก็กอดกอดโจรเพราะกอดโจรคิดว่าตัวเองนั้นมีตำแหน่งยืนที่มั่นคงแล้วอาศัยจังหวะที่โจรเผลอก็ผลักโจรตกลงหิวไป จรไม่ทันระวังตัวเรยกว่าภรรยาไม่มีเล่เหลี่ยมอะไรก็ตกเหวตายลูกคเทวดาที่อยู่ในที่นั้นก็ชื่นชมว่าไม่ใช่บุรุษเท่านั้นที่เป็นคนฉลาดที่เป็นบัณฑิตแม้สตรีก็เป็นบัณฑิตเป็นคนฉลาดเชกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนี่อาศัยความปัญญาอาศัยปฏิภาณไหวพริบที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้านั้นสามารถที่จะนำพาชีวิตของตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆได้เพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะของ ปฏิพา,านความเฉลียวก็คือเป็นส่วนหนึ่งของปัญญาเพราะฉะนั้นปัญญาจึงอาจจะพูดได้ว่าปัญญานั้นทำให้คนเราดำเนินชีวิตไม่ผิดพลาดทำให้ปราศจากทุกภยัยทำให้ไร้อุปาทานความยึดมั่นถือมัน่น มีปัญญาทําให้เราดําเนินชีวิตอย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดไม่ออกนอกลู่นอกทางทําให้ชีวิตของเราอนปราศจากทุกภัยจะทุกทางกายทุกทางใจก็แล้วแต่ในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะกําจัดความอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นในใจของเราได้สามารถที่จะปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่นแล้วก็สูงสุดก็คือสามารถที่จะดับกิเลสเป็นสมุจเจตประหารเข้าถึงความบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นก็ขีน่สักได้เพราะฉะนั้นปัญญามีความสำคัญอย่างนี้แนะ่็็วันนี้พูดให้ท่านทั้งหลายถึงความให้เห็นถึงความสำคัญของปัญญา ให้เห็นถึงความหมายของปัญญาในเบื้องตน้นส่วนวิธีการสำคัญก็คือว่าทำอย่างไรจะให้เกิดปัญญาจะมาถวายในวันพรุ่งนี้นะครับเอาวันนี้ขอถวายเพียงแค่นี้ thank you